นะคะ ค่ะสำหรับ
ไปไหน
ผู้ที่รับใบประกาศนียบัตรนะคะ
จะมอบแล้ว
ผู้ที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หืม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ
ไม่ไม่รู้เอาไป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 
มีดังนี้นะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ นายกฤษดาสารฟอง นายบุญยฤทธิ์บุเมือง ปรบมือให้เพื่อนคนแรกกับคนสุดท้ายนะคะ คนแรกยังไม่ปรบมือเลยค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อยค่ะ นายชนะสรโยธานันท์
ตาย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  วิดีโอฉัน คุณอยู่ตรงนี้นะ
นายหลานหลวงโพเจริญ
นั่งโกน
แป๊บนึงครับ กุญแจรถหาย
หลานหลวงโตขึ้นนะคะ นางสาวสรุตาแก้วทา
ว่าคุณแร่อยู่ไหน
โอ้ย ทำไร นั่งก่อน เขายุ่งกันอยู่
นางสาวพัชรีพรพิมพ์อูบ
เอาเข้าไป
นางสุดวงยอด
เขาให้อยู่ก่อน ไม่ถ่ายรูปอยู่ ไปไหน เอาเอาเป็นนักครูเป็นทั้งนักเรียนเลยเอาคุณเข้าไป
นางทองใสเจริญเรือง แม่ๆก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ นางอำไพปาปริต มีบางคนค่ะที่เป็นอสม
อสมครับ สี่คนเลยครับอสมหมดเลย
อ่า ยิ้มด้วยนะคะ ยิ้มด้วยนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยววันนี้ครูเลี้ยงข้าวผัดกะเพรา นางบุญรวมอองกุณนะ และนายเอกลักษณ์อองกุณนะค่ะ อันนี้เป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ
อีคิวอีคิว
หนึ่ง นางสาวสิริรัตน์ล้อสินคำนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนไปประกวดนะคะ โครงงานเครื่องปอกกระเทียมระดับประเทศด้วยนะคะ พี่ก้อยของเรานะคะ จบแล้วนะคะ
จะไปต่อบริบาลไงครับ จะไปต่ออะไรนะบริบาลที่มาอบรมอยู่เนี่ยครับ ที่แนะนำหลักสูตร
ค่ะ นางสาวกิติมาบุญเกตนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนที่ไปแข่งโครงงานระดับประเทศด้วยนะคะ อี คิว นะคะ แล้วก็เป็นตัวแทน To be number one idol นะคะ ของกศน.อำเภอน้ำปาดไปร่วมกิจกรรมกับอำเภอด้วยนะคะ นางแรมเสาวภา นายเอกวิทย์ทามูล
อัดทั้งคลิปอัดทั้งวิดีโอทั้งถ่ายรูป มันถ่ายรูปไม่ได้เหรอ
นางวันนิสาเติมมี อันนี้จบม.ปลายแล้วเนาะ เดี๋ยวมารอรับม.ปลาย เดี๋ยวมารอรับวุฒิกับครูที่ห้องทะเบียนได้เลยนะคะ เผื่อมีธุระนะคะ ม.ต้นรับตอนเที่ยงนะคะ นางเสลี่ยมมาดีคาร นางสาวนนนนทรีบับพา
และ
และนายพัชรพลตี้พุทธค่ะ คนสุดท้าย ไม่ได้จบแค่ ยี่สิบสอง คนนะคะ